ณขณะนี้เนี่ยลุงเปียกสามีของป้ากบแพะในคดีนะครับออกมาแล้วเรียบร้อยแต่ตอนนี้หายไปแล้วนะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยนักข่าวอะครับเขาพยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมถึงไปยอมรับสารภาพลุงเปียกก็ไม่ได้พูดอะไรพูดแค่ว่าชาวบ้านเขาสงสัยผม ก็แค่นั้น ในส่วนของชาวบ้านเองอะที่อยู่บริเวณละ รอบๆ ก็มีการออกมาบอกแล้วก็ออกมารออยู่ที่หน้าสภ.เลย ว่าเอ้ยทำไมลุงเปียกไปยอมรับสารภาพอะไรแบบนั้นนะ ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำงานนี้เนี่ยสร้างความสงสัยเป็นจำนวนมากครับ เท่านั้นยังไม่พอ ก็ยังไม่มีการโอนคดีไปให้สอบสวนกลางนะครับก็ยังเป็นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยดำเนินการอยู่แต่ตอนนี้อย่างที่บอกเนาะลุงเปียกหายไปแล้ว แล้วยังไงอะหายไปไหนตอนนี้ คือมันมีเงื่อนงำไปหมดมันมีข้อเอะไปหมดแล้วเท่านั้นยังไม่พอครับมีการไปขุดวีรกรรม ของ ทรชนกลุ่มนี้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เคยมีการทำอะไรไปบ้าง มีการ ไปเผาศาลบ้างมีการ ทำร้ายวัยรุ่น จนถึงแก่ชีวิตบ้างก็มี เอางี้งานนี้เนี่ยมันมหากาพย์ครับก็ต้องมาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็ต้องทวงคืนความยุติธรรมให้ป้ากบตามติดตลอดส่วนญาติของทางป้ากบเองก็ไปขอร้องนะครับให้ทางคุณกันจอมพลังเนี่ยไปติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับความยุติธรรมในส่วนของญาติของป้ากบเองก็เศร้ามากๆเพราะตอนที่ไปเห็นศพเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหทั้งหน้าทั้งศีรษะ สภาพเนี่ยดูไม่ได้รับไม่ได้เลยนะครับกับความเหี้ยมโหดความโหดร้ายแล้วพอญาติเขามาดูกล้องวงจรปิดการเอาตัวรอดการพยายามหนีเพื่อร้องขอชีวิตวิ่งหนีก็แล้วตกรถไม่รู้กี่ครั้งคลานหนีไอ้กลุ่มพวกนี้ก็ยังไปลากเขากลับมาแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเสียชีวิต แล้วก็ไปเจอนะครับณขณะนี้เนี่ยเก้าอี้ที่เด็กใช้ฟาดเนี่ย หักหงิกงอก็ต้องบอกเลยครับว่าจะต้องแรงแค่ไหนอะเก้าอี้มันถึงผิดรูปผิดทรงขนาดนั้นเก้าอี้เหล็ก ก็เอาเป็นว่างานนี้ต้องติดตามนะครับแล้วก็ต้องทวงคืนความยุติธรรมให้ป้ากบ